เช้าวันนี้อากาศในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนสดใสเป็นพิเศษครับคุณไกรรักษ์นะครับแดดจ้ามากเลยวันนี้นะครับ
ครับสองสามวันที่ผ่านมาก็ฝนตกตลอด
อากาศวันนี้ก็อุ่นขึ้นเยอะเลยนะครับ ด้านหลังนี้ เดือนที่ห้าแล้วครับที่ชาวยูเครนยังมาปักหลักชุมนุมกันที่จตุรัสเอกราชไมเดนสแควร์นะครับสัญลักษณ์ของการต่อสู้ทางการเมืองของชาวยูเครน มีคำถามแน่นอนว่าทำไมชาวบ้านเหล่านี้ยังไม่ยอมกลับบ้าน ทั้งทั้งที่เขาน่าจะได้ชัยชนะแล้วหลังจากที่บีบให้ประธานาธิบดีวิกเตอร์ยานูโควิชนั้นลงจากตำแหน่งเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ คำตอบที่เราได้จาก ทุกคนเลยนะที่เราไปคุยด้วย
ใช่ครับ
ที่จตุรัสนี้คุยกับสื่อมวลชนนักวิชาการ ตรงกันครับคำตอบก็คือว่า ประชาชนยังไม่ไว้วางใจนักการเมืองนะครับ ถึงแม้ว่าสามารถจะกำจัดรัฐบาลที่มีภาพว่าคอร์รัปชันนะครับมีการการใช้อำนาจอย่างไม่รู้จักข้อจำกัดนะครับมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับแต่ว่ารัฐบาลชั่วคราวที่มาแทนรัฐบาลที่ถูกขับไล่ไปนั้น ดูๆแล้วประชาชนมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ดีกว่าเก่าเท่าไหร่นะ
ผมว่าจริงๆแล้วเขาก็คล้ายๆคนไทยนะครับอ่าส่วนหนึ่งที่ออกมาประท้วงรัฐบาลว่าต้องการการปฏิรูปมากกว่าการเปลี่ยนแค่เปลี่ยนรัฐบาล
ครับ ใช่ครับสิ่งที่ชาวยูเครนเหล่านี้ต้องการนะครับซึ่งเขาก็ประกาศมาตลอดก็คือต้องการเห็นการปฏิรูปการเมืองต้องการเห็นกระบวนการที่จะเอาผิดนักการเมืองได้ มีการปฏิรูปถึงขั้นที่ว่าสามารถถอดถอนนักการเมืองได้นะครับซึ่งที่นี่ระบบที่ยังไม่มีนะครับที่สำคัญก็คือต้องมีกระบวนการในการแก้ปัญหาคอร์รัปชันโอ้ตอนนี้ยูเครนนี่ปัญหาใหญ่มากนะคุณไกรรักนะ
ใช่ หลายคนที่เราที่เราได้คุยมาเขาบอกว่า เป็นห่วงตัวเองว่าเงินเดือนจะได้รับหรือเปล่าเพราะว่า บริษัทต่างๆปิดไปมากมายเพราะว่า คอร์รัปชัน
ครับยูเครนเนี่ยนะครับมีการจัดลำดับโดยองค์กร เพื่อความโปร่งใสนะครับ Transparency International เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่า ระดับนี้แย่มากนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าประเทศ ก็ถือว่าเป็นประเทศในยุโรปตะวันออกที่มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันมากที่สุดเนี่ย ของไทยอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับก็ถือว่าดีกว่ายูเครนเยอะพอสมควรนะครับ เราคุยกับนักธุรกิจนะครับเราคุยกับชาวบ้านเนี่ย หรือแม้แต่คนไทยที่อยู่ที่นี่นะใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็บอกว่าคอร์รัปชันนี่เป็นปัญหาที่ใหญ่มากเลย
ใช่
นะครับทุกระดับเลยทั้งท้องถิ่นระดับจังหวัดมาระดับประเทศเนี่ย
ใช่
เพราะว่าในประเทศเนี่ยมันมีระบบ ทางด้านเศรษฐกิจที่มันส่งเสริมให้คนบางกลุ่มที่มีเส้นสายที่มีเงินเนี่ยมีอำนาจมากกว่าคนอื่นๆนะครับ เขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่าเป็นออลิการ์คใช่ไหม
ออลิการ์ค ออลิการ์คนี่ก็เหมือนกับเศรษฐีหน้าใหม่นะครับ
<laughs> อืม
ซึ่งอาศัยเส้นสายทางการเมืองแล้วก็ขยับตัวเองจากคนบุคคลธรรมดาขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐี
ครับแล้วคนพวกนี้ก็เติบโตมาตั้งแต่ยุคที่ยูเครนได้รับเอกราชมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งยี่สิบสาม
ใช่ใช่
ปีที่แล้ว
ใช่
อาศัยเส้นสายทางการเมืองนะต้องมีเส้นสายด้วยนะไม่ใช่ความสามารถทางธุรกิจอย่างเดียวนะเข้าไปอะไรก็ไปซื้อเข้าไปควบคุมอุตสาหกรรมธุรกิจใหญ่ๆพวกแก๊สพวกน้ำมัน
ใช่ใช่
นะครับอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจของยูเครนแล้วคนพวกนี้พอเขามีเงินเขาก็สามารถที่จะพูดตรงๆคือซื้อนักการเมืองได้อะ
มีอิทธิพลเข้ามามีอิทธิพลในรัฐบาล
<laughs> ใช่ไหม อ่าใช่ไหมครับสามารถไปบังคับไปขู่เข็นให้ออกนโยบายบางอย่างที่เอื้อประโยชน์ต่อตัวเองได้
ครับ ใช่
โอ้ยบางคนถึงขั้นตั้งพรรคการเมืองเองก็มีนะใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วนักการเมืองเองก็อาศัยประโยชน์ จากโอลิการ์กนี่เหมือนกัน
ใช่ครับโอลิการ์กเนี่ยก็เป็นคนที่คุมรัฐบาลสมัยที่นายวิกเตอร์ยานูโควิชเป็นผู้นำประเทศอยู่นะครับโอ้ยภาพลักษณ์นี่แย่มากเลยนะครับเพราะว่าแม้แต่ตัวนายวิกเตอร์ยานูโควิชเองเนี่ยก็มีภาพว่าเป็นโอลิการ์กเหมือนกันนะ
เป็นเป็นโอลิการ์ก
นะครับ <laughs> คือเขาขึ้นมาสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดเนี่ย เอาครอบครัวเข้ามา
ใช่
มีการแบ่งปันผลประโยชน์ คือพูดง่ายๆว่าคือมาแทนที่โอลิการ์กที่มีอยู่เดิมนะซึ่งพวกนี้ก็ถือว่าโอ้กลุ่มเศรษฐกิจไว้เยอะเลยนะครับมีคนเขาประมาณการกันว่าในยูเครนเนี่ย
ใช่
นี่เป็นงานวิจัยนะครับว่า มีครอบครัวใหญ่ๆที่ถือว่าเป็นกลุ่มโอลิการ์กที่กลุ่มเศรษฐกิจอยู่เนี่ยประมาณห้าสิบครอบครัว นะครับห้าสิบครอบครัวนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่า สามารถที่จะกลุ่มสัดส่วนของ จี ดี พี ประเทศเนี่ยเกือบร้อยละแปดสิบเลยนะ คือพูดง่ายๆว่าเศรษฐกิจของยูเครนเนี่ยเกือบอยู่ในมือของกลุ่มโอลิการ์กเหล่านี้เลยนะครับ
แล้วประชาชนเขาก็มองว่า ก็มีคนตั้งคำถามว่า โอเคประชาชนอ่า อ่ารัฐบาลชุดของยานูโควิชเนี่ย สนับสนุนโอลิการ์กมากแล้วก็ แต่พอยานูโควิชไปปรากฏว่าโอลิการ์กก็ขึ้นมามีอำนาจเหมือนเดิมชุดใหม่อย่างนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
มีชุดใหม่ชุดใหม่ใช่ไหม เออ
ก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นความท้าทายที่ยูเครนเผชิญอยู่ว่า ทำยังไงในเมื่อประชาชนลุกขึ้นมามีส่วนร่วมทางการเมืองนะครับต้องการถึงความเปลี่ยนแปลงแต่ฝ่ายการเมืองยังไม่ขยับเลยนะ
ใช่
ซึ่งผมคิดว่าก็คงจะเหมือนกับทุกที่แหละประเทศไทยก็คงจะคล้ายๆกันก็คือว่าการชุมนุมการเดินขบวนของประชาชนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองเฉพาะหน้าได้ เปลี่ยนรัฐบาลได้นะครับนักการเมืองที่ประชาชนไม่ชอบถอยออกไปชั่วคราวได้แต่สุดท้ายในระยะยาวแล้วเนี่ยคนที่กุมชะตากรรมทางการเมืองของประเทศเนี่ยไม่ใช่ประชาชนนะก็กลายเป็นนักการเมืองหรือถ้าที่ยูเครนก็คือกลุ่มโอลิการ์กล่ะเพราะเขากุมเศรษฐกิจอยู่นี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความท้าทายของยูเครนคือว่าทำยังไงล่ะประชาชนลุกขึ้นมาแล้วต้องการการมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้นักการเมืองหรือกลุ่มที่กุมเศรษฐกิจกลุ่มที่มีอำนาจอยู่นั้นเข้าใจความต้องการของประชาชนแล้วก็เดินตามเส้นทางที่ประชาชนอยากให้เห็น
ใช่
แล้วก็ถามนายอีกอร์
สมิชโก
สมัชโกนะครับซึ่งโอ้คนนี้เขาดังมากนะเขาเป็นอดีตนายทหาร
นายทหารตอนเป็นนักการเมืองอดีตนักการเมืองเมื่อก่อนก็เคยคุมเป็นประธานความ
นะกัน
สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ
ใช่คือเป็นทหารที่ค่อนข้างจะมีความคิดหัวก้าวหน้าทางการเมืองนะแล้วถึงขั้นมีสถานะเป็นรัฐบุรุษด้วยนะครับเรามีโอกาสได้คุยสัมภาษณ์พิเศษมาเลยนะครับว่าเขามอง
ใช่
อนาคตยูเครนยังไงหลังจากที่เนี่ยประชาชนลุกฮือขึ้นมาในจตุรัสไมดานตรงนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าดูเหมือนว่าฝ่ายการเมืองยังไม่ขยับเลยนะครับเขาก็พูดน่าสนใจนะก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหนีไม่พ้นที่ภาคประชาสังคมเนี่ยจะต้องลุกขึ้นมาแล้วก็จริงจังกับเรื่องของการผลักดันนักการเมืองให้เห็นความสำคัญของการที่จะเข้ามาปฏิรูปการเมืองจริงๆนะครับ
แล้วก็เห็นว่าคุณเทพชัยถามถึงประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ <laughs> ผมก็ถามว่าเอ๊ะประเทศไทยควรจะเรียนรู้อะไรบ้างนะครับจากจากประสบการณ์ของยูเครนเนี่ย
ไมดันไมดัน
อ่า
experience
เอ๊ะหรือว่าไมดานเนี่ยประสบการณ์จากไมดานหรือที่ว่ายูโรไมดานนะครับที่เรียกยูโรไมดานก็เพราะว่ามันเป็นการลุกฮือขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนให้ยูเครนเนี่ย มีความใกล้ชิดทางเศรษฐกิจทางสังคมกับยุโรป มากกว่ากับรัสเซีย แต่ว่าผู้นำในขณะนั้นคือวิกเตอร์ยานูโควิชนั้นไม่ยอมนะเพราะว่า
ใช่
เขามีความใกล้ชิดกับรัสเซียมากนะโดยเฉพาะกับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาไม่เอาด้วยกับยุโรปนะครับถึงแม้มีการเจรจากันมาเป็นปีแล้วนะว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยยูเครนก็จะเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปในอนาคตนะสหภาพยุโรปก็ตั้งใจมากเลยว่าอยากให้ยูเครนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ อี ยู ให้ได้นะครับเพราะว่าเห็นยูเครนว่าโอ้โหมีพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะแล้วก็มีความศักยภาพที่จะเป็นฐานผลิตสำคัญฐานส่งออกแล้วก็ ด้านอุตสาหกรรมด้านเศรษฐด้านธุรกิจต่างๆเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้ววิกเตอร์ยานูโควิชก็ตัดสินใจที่จะเอียงโอนเอียงไปหา มอสโกหรือว่าสหภาพหรือรัสเซียนะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนที่เขามีความระแวงรัสเซียเนี่ยลุกขึ้นมาต่อต้านนะครับผมก็ถาม ท่านอดีตนายทหารท่านนี้ว่าเอ๊ะแล้วประเทศไทยเนี่ยควรจะเรียนรู้อะไรบ้างเนี่ยเขาก็พูดน่าสนใจมากก็บอกว่าประสบการณ์ของ ยูเครนก็คือว่าประชาชนก่อนหน้านี้อาจจะเฉยๆนะครับไม่ค่อยเดือดร้อนเรื่องประชาธิปไตยมากนักไม่ตื่นตัวใช่ไหม
ใช่
อืมแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อนักการเมืองเริ่มเหลิงในอำนาจไงอย่างนี้ดีกว่า <laughs> พูดตรงๆประชาชนก็มีความรู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมา สู้ละลุกขึ้นมาเรียกร้องเห็นความเปลี่ยนแปลงละและไม่มีทางอื่นเลยก็บอกได้ว่าก็คือประชาชนเท่านั้นที่จะเป็นตัวที่จะกำกับเป็นตัวควบคุมให้การเปลี่ยนแปลงได้นะครับและนั่นก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมชาวยูเครนเหล่านี้จึงไม่ยอมกลับบ้าน นะครับ เราก็ไปถามหลายคนนะว่าเอ๊ะคุณอยู่ทำอะไรเนี่ยคุณห้าเดือนแล้วนะยังยังสู้อะไรกันอยู่เนี่ยใช่ไหม
ใช่ เขาก็บอกเหมือนคุณสมิสโก้แหละครับว่ายังไม่ได้สิ่งที่ต้องการจริงๆ
อ่า อ่าใช่ครับ
ครับ
คำตอบของคนเหล่านี้คืออะไรไหมครับว่าเราจะเฝ้าดูพวกคุณอยู่พวกคุณนี่คือหมายถึงนักการเมืองนะครับเราจะเฝ้าดูพวกคุณจะติดตามพวกคุณจนกว่าเราจะมั่นใจว่าพวกคุณเนี่ยจะทำตามสิ่งที่ประชาชนต้องการ แต่สุดท้ายแล้ว ชาวยูเครนจะได้สิ่งที่ต้องการหรือไม่นะครับ ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่อไปก็เหมือนเมืองไทยนะครับเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงมาหลายครั้งทางด้านการเมืองแต่สุดท้ายแล้ว
ใช่
ถ้าประชาชนไม่ตื่นตัวไม่เฝ้าติดตามไม่เฝ้าระวังไม่ไปจี้นะครับไม่ไปกดดันเนี่ยความเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้น และนี่คือความท้าทายที่รอทั้งยูเครนและรอทั้งประเทศไทยอยู่นะครับ